ยอมเข็น ว่าฝุ่นหนาเกิน โอ้ย ว้าว ตามมาแล้วครับ ซิกแซกมาเรื่อยๆ กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย
โอ๊ยไม่ไหวละ
ไหวไม่ไหว
มันยกล้อ
เหลืออีกนิดเดียวเอง
ชนะหน่อยนึงเนี่ย
เอาชนะหน่อยนึง
มันยกแล้วมันจะไหลลงอะ
ฮะ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว สู้
ๆ เข็นสู้
ๆ เข็นสู้ๆ
เข็นสู้ๆ
เข็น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 เก่งมากเลย สุดยอด
โอ้ย
ดึงไม่ขึ้น ต้องเลื้อยเลย
เอาอีกอ่ะ เอาได้แค่นี้เอง โอเค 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 ไม่ไหวก็หยุด หยุดหายใจแล้วก็ไปต่อ
เอาละสิ ห้ามลง
ไม่ไหว หมดแรง หมดแรง เอาละครับ ใช้เกียร์เข็นแล้วครับ แต่ก็บอกมีเยอะกว่านี้อีกสองเท่าสามเท่า ว้า จะถอดใจป่ะเนี่ย 4 คูณ 4 ขึ้นไปแล้วครับ
สองกำลังจะตามไปค่ะ 2 คูณ 2 ไปแล้ว ลายขวา ลายขวา อ้าว ลายขวา
ทางเรียบแล้วครับ เรียบนิดหน่อย แต่ก็มีเนิน เตาะแตะเตาะแตะไปเรื่อยๆ นี่ เบรกอีกแล้ว เข็นสิครับ เอาละครับ เนินเลยแหละ เนินสุดท้ายแล้วครับ ต้องเข็น น่าจะประมาณสัก 30 อง 30% นะ
ไม่มีที่พักด้วย
19 เบรกทีนึง 19 เบรกทีนึง ก้มหน้าก้มตา
เห็นซากรองเท้าไหม
เห็น
เยอะแยะ
โอเค โอเค
หมดละ
เหลืออีกกระยึกหนึ่ง นู่น
ไหน
นู่นไง
เนี่ย
เออ
มีงี้อีกไหม
เข็นต่ออีกหน่อยนึง วันนี้มาเข็นอย่างเดียว ว้าว มาถึงสันแปแล้ว ว้าว